แนะนำวิทยากรอย่างไรไม่น่าเบื่อ น้องๆเคยได้รับมอบหมายให้เป็นผู้แนะนำวิทยากรไหมคะ รู้สึกยังไงคะ ตื่นเต้นไหม หลายคนก็กลัวแล้วก็ประหม่า หลายคนก็พยายามปฏิเสธ พี่อยากจะบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่เราจะได้ฝึกฝน จะได้มีประสบการณ์ ก็อยากจะมาบอกน้องๆว่าถ้าเราจะเป็นพิธีกรหรือเป็นผู้แนะนำวิทยากรที่ดูเป็นมืออาชีพหรือไม่น่าเบื่อ เราควรจะทำอย่างไร การแนะนำวิทยากรมันมีประโยชน์อย่างไรนะคะ ก็คือผู้เข้ารับการอบรมก็จะได้รู้ประวัติของวิทยากรที่จะมาบรรยาย จะได้เกิดความเชื่อมั่นเชื่อถือว่าวิทยากรท่านนั้นมีความรู้ความสามารถประสบการณ์ที่เหมาะสมกับหัวข้อที่จะบรรยายนะคะ เขาก็จะเกิดความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เขาจะได้ฟังต่อไปก็น่าจะน่าเชื่อถือนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือวิทยากรเองก็จะรู้สึกว่าได้รับเกียรติ รู้สึกว่ามีความมีอารมณ์นะคะ มีอารมณ์มีความพร้อมที่จะให้การบรรยายนะคะ มีการยกย่องให้เกียรติในระดับหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือภาพลักษณ์ที่ออกมาผู้ที่ฟังเราอะนะคะ เขาเห็นท่าทางหรือวิธีการพูดของเราดูดีดูน่าเชื่อถือ ภาพลักษณ์ขององค์กรก็ดูดีนะคะ เป็นมืออาชีพ ประการสุดท้ายเราได้มีโอกาสที่จะแสดงฝีมือค่ะ เพราะหลายครั้งที่ผู้บริหารหรือว่าหัวหน้างานหรือใครเนี่ยเขาอยู่ในบริเวณการประชุม เขาเห็นเราว่าเรามีความสามารถ เราเป็นผู้พูดที่ดี เป็นพิธีกรที่ดี สามารถพูดต่อหน้าฝูงชนได้ เขาก็จะไว้วางใจและอนาคตของเราก็จะดีตามมานะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆทุกคนนะคะ อย่าปฏิเสธการที่ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้แนะนำวิทยากร แต่เราจะมีวิธีอย่างไรในการที่จะแนะนำ ซึ่งพี่เคยเล่าว่าวิธีการที่จะแนะนำวิทยากรแบบมืออาชีพนั้นทำอย่างไร หลายคลิปนานมาแล้วนะคะ ลองไปเปิดดู แต่คลิปนี้จะแนะนำที่แตกต่างหรือว่าเพิ่มเติมไปนะคะ สิ่งแรกก็คือเอ่อเราจะต้องอ่านชื่อนามสกุลยศตำแหน่งอย่างเต็มนะคะ อย่างเต็มเลยไม่ย่อนะคะ คือเขามียศมีตำแหน่งไปหามานะคะ เพราะบางครั้งเนี่ย วิทยากรส่งประวัติมาเนี่ยบางครั้งท่าน อาจจะไม่ได้ส่ง ยศของท่านเต็มก็มี เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีถ้าเราสามารถที่จะ ค้นหาแล้วก็แนะนำยศตำแหน่งที่เต็มนะคะก็จะทำให้ ดูเหมือนเราเอาใจใส่กับท่านวิทยากร ท่านวิทยากรก็ได้รับเกียรติอย่างครบถ้วนนะคะ เวลาเราพูดถึงท่านอาจารย์หรือผู้ที่เป็นวิทยากรนั้น ถ้ามียศตำแหน่งก็พูดไปนะคะ เช่นรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อะไรเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดเขาไม่มียศมีตำแหน่งนะคะ เป็นคนธรรมดา หลายคนที่พี่เคยเห็นก็คือไปพูดว่าขอแนะนำให้ รู้จักกับวิทยากรคุณนั่นคุณนี่ หรือบางคนก็ยิ่งแย่กว่านั้นคือเป็นนายนางสาว พี่จะแนะนำว่าเราควรจะเรียกอาจารย์ไปหมดเลยดีกว่านะคะ จะดูดีเป็นการให้เกียรติ เพราะว่าถึงแม้ว่าเขาไม่ได้เป็นอาจารย์จริงๆในมหาวิทยาลัยหรือว่าในโรงเรียน แต่ในเมื่อเราเชิญเข้ามาสอน นั่นคือเขาเป็นอาจารย์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขา ไม่มียศตำแหน่ง ไม่มีด็อกเตอร์ ไม่มีตำแหน่งทางวิชาการ หรือตำแหน่งทางทหารอะไรก็แล้วแต่นะคะ เรียกเป็นอาจารย์ไปเลยนะคะ เช่นอาจารย์สมชาย อาจารย์ สมศรีเป็นต้นนะคะ ถัดไปนะคะก็คือเรื่องของการศึกษา เมื่อเรา จะแนะนำวิทยากร เราควรจะแนะนำตำแหน่ง การศึกษาที่สูงที่สุดของเขา แต่อย่างไรก็ตามก็ขึ้นอยู่กับบริบท เช่น เขาเนี่ยจบปริญญาเอกทางด้าน financial นะคะ คือเรื่องของการเงิน ปริญญาเอกด้านการเงิน เราเชิญมาบรรยายเรื่องการเงินก็จริง แต่เขานั้นพื้นฐานคือจบพยาบาล เราก็ควรที่จะบอกว่าเขาจบพยาบาล นะคะ จากที่ไหนเป็นต้น คือมันจะได้เกิดความเชื่อมโยงนะคะ หรือว่าพื้นฐานเขาเป็นทหาร แต่ว่าเขาไปเรียนเรื่องของการบริหาร นะคะ เพราะฉะนั้นบอก ยศยศสูงสุดก็คือตำแหน่ง ด็อกเตอร์ทางบริหาร แต่เขาเรียนจบนายร้อยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แนะนำไปด้วย แต่ถ้าไม่ได้มีความแตกต่างหรือว่า ไม่ได้มีความสำคัญตรงนั้นก็แนะนำการศึกษาที่สูงสุดก็พอนะคะ ไม่จำเป็นต้องมาบอกทุกทุกการศึกษา แต่ยกเว้นนะคะ ยกเว้นถ้าเกิดว่าเราจะพูดแบบเร็วๆนะคะ เช่นท่านจบพยาบาลแล้วท่านไปต่อปริญญาโท ในเรื่องของการบริหารและไปต่อปริญญาเอก เรื่องของทางด้านการเงินอย่างนี้ก็ได้นะคะ คือคือสั้นๆไม่ไม่ยาว การอบรมก็เช่นกันค่ะ เลือกเฉพาะที่เกี่ยวข้อง กับหัวข้อที่จะบรรยาย เพราะว่าวิทยากรนั้นท่านก็ไปผ่านการอบรมมาเยอะนะคะ ก็ควรจะหยิบมาเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการบรรยายในวันนั้นนะ นี่คือเรื่องของการศึกษาหรือการฝึกอบรม นอกจากนั้นนะคะ เราก็ยังจะต้องแนะนำประสบการณ์ของท่านวิทยากร เช่นกัน วิทยากรท่านก็ประสบการณ์หลากหลายนะคะ ประสบการณ์มากมาย เราก็ไม่ต้องมาแนะนำหมด ไม่ต้องมาไล่ตั้งแต่ เป็น พยาบาลประจำการหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่สถิติอะไรไล่มาไม่ต้องนะคะ ให้พูดถึงประสบการณ์ที่สำคัญสำคัญ และ ที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่บรรยายนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เขาจะมาบรรยายเรื่องของการบริหาร เราก็ต้องยก แนะนำนะคะในส่วนของที่เป็นประสบการณ์ด้านการบริหาร แต่เขาอาจจะเคยมีประวัติการทำงานในอดีตที่สำคัญนะคะ เช่นอาจจะเคยเป็นคณบดีที่ไหนหรือว่าอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ก็แนะนำในส่วนที่เชื่อมโยงกับหัวข้อที่จะบรรยายนะคะ ถัดไปคือเรื่องของผลงานโดดเด่น ก็คัดมาเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อการบรรยาย ถ้าไม่เกี่ยวข้องมันเยอะนะคะ วิทยากรบางท่านเนี่ยโอ้โหผลงานท่านเยอะแยะไปหมดเลย เอ่อ เช่นผลงานตีพิมพ์ มีครั้งหนึ่งที่น้องแนะนำพี่นะคะ ก็อ่านผลงานการตีพิมพ์ของพี่นะคะ อ่านไล่มาเรื่อยๆเลย ซึ่งนี่ขนาดพี่เป็นคนที่ตีพิมพ์ไม่เยอะนะคะ ยังรู้สึกอึดอัดเลย แล้วยิ่งถ้าเป็นคนที่มีผลงานตีพิมพ์เป็น สามสิบสี่สิบ ผลงานจะยิ่งแย่ใหญ่เลยนะคะ ถ้าเขาอ่านตามนั้น ให้เลือกมาเฉพาะผลงานที่เกี่ยวข้อง กับการบรรยายหรือโดดเด่นหรือสำคัญนะคะ เช่นผลงานระดับชาติ ผลงานที่ได้รับรางวัลอย่างนี้เป็นต้นนะคะ รวมถึงการได้รับเกียรติบัตรหรือรางวัลนะคะ ก็เลือกมาที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อ หรือเป็นรางวัลที่โดดเด่นนะคะ สุดท้ายคือตำแหน่งปัจจุบัน ก็ให้กล่าวถึงตำแหน่งปัจจุบัน ทีนี้บางคนมีตำแหน่งเยอะค่ะ เพราะว่าบางท่านก็เป็นกรรมการที่ปรึกษา เป็นกรรมการ เป็นบอร์ด เป็นอะไรเยอะแยะไปหมด ก็เลือกมาเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อนะคะ หรือจะใช้คำรวมๆนะคะว่าท่านเป็น บอร์ดของ บริษัทใหญ่ๆหลายแห่งอาทินะคะ ก็บอกไปบริษัทนี้บริษัทนี้เป็นต้นนะคะ พยายามที่จะไม่ให้เสียเวลาเยอะนะคะ ทีนี้ในส่วนของการที่เราเตรียมการที่จะพูด ต่อหน้าชุมชนนะคะในการแนะนำเราก็จะต้องเตรียมการแต่งกายนะคะ เพราะว่าวันนั้นเราจะเป็นพิธีกรหรือเป็นผู้แนะนำวิทยากร การแต่งกายของเราเราต้องยืนหน้าเวที การแต่งกายนั้นต้องเหมาะสมสวยงาม แล้วก็ ดูสุภาพเรียบร้อยนะคะก็ขึ้นอยู่กับ ผู้ฟังด้วยนะคะและหลังจากนั้น ท่าทางหน้าตา อากัปกิริยาของเราก็ต้องดูกระฉับกระเฉงดูมีพลังดูสดใสยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะไม่ใช่เดินมาแบบว่าหมดอะไรตายอยากหรือว่า เหนื่อยๆ มันก็จะทำให้บรรยากาศการบรรยายหรือบรรยากาศวันนั้นดูไม่ไม่สวยไม่สดชื่นนะคะ แล้วก็เวลาพูดนะคะให้สบตาผู้ฟังและท่านวิทยากรด้วยนะคะมันก็จะดูดีทีเดียวเวลาพูดถึงท่านวิทยากรนะคะและภาษาที่ใช้ก็ต้องเลือกภาษาที่เหมาะสมกับผู้ฟัง ให้ถูกกาลเทศะถึงจะ เหมาะสมเช่นถ้าผู้ฟังเป็นผู้บริหารระดับสูง เราก็ต้องใช้ภาษาแบบหนึ่งนะคะถ้าเป็นชาวบ้านก็อาจจะใช้ภาษาอีกแบบหนึ่ง หลังจากนั้นนะคะเวลาเรา เรียบเรียงนะคะให้เราเรียบเรียงคำพูดที่จะต้องใช้ ก็ ลำดับนะคะลำดับดูให้ดีว่าเราจะพูดอะไรบ้างนะคะก็ควรจะเพิ่มเริ่มพูดตั้งแต่การศึกษา ประสบการณ์การทำงานรางวัล แล้วก็ ตำแหน่งปัจจุบันนะคะก็เรียงลำดับมาซ้อมนะคะซ้อมซ้อมให้ดี ไม่ให้ไม่ไม่ควรอ่านนะคะ ซ้อมให้เราเข้าใจ วิทยากรท่านนั้นเลยค่ะให้เราเข้าใจเลยว่าเขาน่ะเป็นใคร เขามีความสำคัญยังไงไม่ ไม่ต้องอ่านนะคะแต่ว่าออกมาจากจากใจของเราเลยที่เราจะแนะนำคนสำคัญคนหนึ่งให้ คนหลายคนฟังนะคะแล้วก็แต่ถ้าแต่ถ้าเรากลัวจะจำไม่ได้เราอาจจะเขียน หัวข้อหรือเขียน ตำแหน่งที่ ที่เป็นลำดับเอาไว้เพื่อให้เรานั้นไม่ลืมนะคะและที่สำคัญคือตรวจสอบด้วยว่าอ่านอย่างไร หลายคน อ่านชื่อนามสกุลวิทยากรผิดนะหรือว่ารวมถึงพวกยศตำแหน่งนะคะตำรวจทหารนี้ก็บางครั้งเราก็อ่านไม่ค่อยเป็นนะคะต้องถามว่าอ่านแบบนี้หรือเปล่านะคะแล้วก็ ในส่วนของสถานที่ สถานศึกษาหรือรางวัล หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะบางครั้งเนี่ยเราอ่านไม่ถูกก็ถามท่านถามท่านวิทยากรว่าอ่านอย่างไรนะเพื่อที่จะไม่ให้ ขายหน้านะคะต่อหน้าฝูงชนค่ะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ บางครั้งเนี่ยถึงแม้เราจะรู้จักกับวิทยากรเป็นอย่างดี คือสนิทสนมกันนะอาจจะเป็นเพื่อนกันหรือว่า เป็นเจ้านายลูกน้องหรือคนที่เราเชิญมาบางทีก็เป็นลูกน้องนะคะ แต่ต่อหน้าฝูงชน อย่างเป็นทางการเราไม่ควรจะไปตีสนิทนะคะก็ให้พูดไปตาม เรียกว่าตาม ตามตำแหน่งหรือว่าตามบทบาท อย่าไปคุ้นเคยหรือว่าพูดเล่นไปทำให้เขาให้วิทยากรนั้นลดคุณค่าก็ก็ไม่ดีนะคะ เพราะนั้นก็ต้องระมัดระวัง เราจะต้องให้เกียรติกันนะคะ นอกจากนั้น เวลาซ้อมนะคะ น้องๆต้องตรวจสอบเวลาให้ดีนะคะ ว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่ เพราะไม่มีใครค่ะ อยากเสียเวลาฟังประวัติของวิทยากรเป็น สิบ นาที สิบห้า นาที ไม่มีใครอยากฟังนะคะ เริ่มไปสัก สองสาม นาทีก็เริ่มเบื่อแล้ว และจำไม่ได้ด้วยว่าเขาคือใคร เพราะฉะนั้นให้เลือกแนะนำเฉพาะสิ่งที่สำคัญจำเป็น และใช้น้ำเสียงที่เน้นให้เขาเห็นว่าวิทยากรท่านนี้ มีคุณวุฒิอะไร เขาจะจำได้ค่ะ แต่ถ้าทุกท่าน อ่านนะคะ อ่านเรียงไปเรื่อยๆเนี่ย เขาจำไม่ได้หรอกค่ะว่าคนนี้เป็นใครจบอะไรหรือมีความสำคัญอย่างไร เพราะฉะนั้นเลือกมาเฉพาะที่สำคัญนะคะ แล้วก็ เมื่อเวลาแนะนำจบนะคะ เมื่อแนะนำท่านวิทยากรจบแล้วเนี่ย ไม่ควรที่จะ บอกว่าขอให้พวกเราปรบมือกันหน่อยนะคะ หรือปรบมือต้อนรับท่านดีไหม หรืออขอให้ทุกท่านปรบมืออะไรเงี้ย คือไม่ควรที่จะใช้คำพูดแบบนี้ แต่ ใช้น้ำเสียงที่ นำไปสู่การปรบมือ ก็คือทำน้ำเสียงสูงนะคะ เมื่อแนะนำเสร็จแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติคะ การบรรยายในหัวข้อ การพูดในที่ชุมชนนี้ เราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากร ขอให้พวกเราต้อนรับท่านวิทยากร ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อาภา ภัคภิญโญค่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คือทำเสียง สูงให้เขารู้ว่าเป็นจังหวะที่ต้องปรบมือ และเราก็เป็นวิทยา เอ่อ เราเป็นพิธีกร เราก็จะต้องปรบมือนำ นะคะ ทุกคนเห็นเราปรบปรบมือนำ ทุกคนก็ปรบมือตาม เพราะฉะนั้น คนที่จะเป็นผู้แนะนำวิทยากรแบบมืออาชีพจะไม่ขอหรือว่าชวนคนปรบมือ แต่จะใช้น้ำเสียงและใช้กริยาท่าทางการปรบมือของเรานำการปรบมือนะคะ นี่คือสิ่งที่จะบอกน้องๆทุกคน เพราะฉะนั้นสรุปอย่างนี้ค่ะว่าการที่เราแนะนำวิทยากรนั้น เราก็ต้องการที่จะให้ผู้ฟังนั้นเชื่อมั่นในตัววิทยากร และเราก็จะต้องแสดงนะคะความที่ เป็นธรรมชาติให้เกียรติกับท่านวิทยากร และถ้าเราแนะนำดี เรามีท่าทีที่สง่าผ่าเผย มีความมั่นใจ พูดในที่ชุมชนได้ดี อนาคตของเราก็จะดีด้วย เพราะฉะนั้นน้องๆ เมื่อได้รับมอบหมายให้แนะนำวิทยากรอย่าปฏิเสธนะคะ ฝึกและแสดงฝีมือให้ทุกคนได้เห็นค่ะ สวัสดีค่ะ